สวย สวยมาก ขณะนี้ ถ่ายก็ไม่บอก ขณะนี้ เรากำลังไปซื้อของกัน พรุ่งนี้เรามีแผนว่า จะจัดวันคริสต์มาส ที่ประเทศสวีเดนและโซนยุโรป
ผมปู้ยาวมากเลย
ถือว่าเป็นจุดที่ เราจะต้อง ซื้อของมาทำคริสต์มาสกัน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย ถ่ายก็ได้
เราไม่ได้ใส่แมสมา
พระจันทร์ เห็นพระจันทร์ไหม
ไม่เป็นไรเนาะเขายังไม่ได้ห้ามนี่เนาะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่เข้าร้านเหล้าไปแล้วเนี่ย
มันไหมพระจันทร์ เออที่นี่เขายังไม่ตั้งกฎห้ามเนาะ
อยู่หลังกล้องไม่ต้องเป็นแบกิว ดูพระจันทร์
นอนเนอ
โอ้ย
แบกอยู่ผู้หญิง <laughs>
ขณะนี้ เรากำลังเดินผ่านสถานีรถไฟของเวสเตอร์ฮอร์นิงเนี่ยซึ่งเป็นเขตที่ผมอยู่ ขณะนี้เหตุการณ์ระบาดของโคโรนาไวรัสที่ประเทศสวีเดนนั้นค่อนข้างจะร้ายแรง แต่ก็ยังไม่มีการออกกฎหมายให้ใส่แมส อย่างจริงจัง ก็จะมีแค่บางที่
ลืมเสียงจะเสียง
ที่ใส่เท่านั้น
ความหนักความน้ำหนักของเสียง
มันจะพูดดังละสิ
<laughs>
<laughs> ด้วยความที่ประเทศสวีเดนนั้นค่อนข้างที่จะเงียบ ฉะนั้นผมจะพูด
โอ้ไปแล้วคันนึง
ตะคอกไม่ได้ ก็เลยต้องใช้เสียงเบาๆแทน <laughs> อายเขา
เราจะไปซื้อเหล้ากันนะ
ไปซื้อเหล้ากัน
เพราะพรุ่งนี้มันวันหยุดของสวีเดน ร้านเหล้ามันจะปิดเราก็เลยซื้อมาไว้ก่อน
ไม่ ต้องแบกิวก็ได้มั้ง <laughs> เพราะปกติแหละ
เออธรรมดานี่แหละเบกิวมันก็ขำๆไปไง เดินผ่านสถานีรถไฟแถวบ้าน
พอเป็นช่วงโควิดก็จะค่อนข้างเงียบนะครับไม่ค่อยมีใคร ออกมาจากบ้านเท่าไหร่ ก็จะมีบางคนใส่แมสหรือไม่ใส่แมส แล้วแต่
ถ่ายอย่างนี้ก็ดีนะ
แต่ส่วนมากก็จะเป็นคนอายุเยอะประมาณ60 70 80
ไปทางนี้ลูกหรือจะขึ้นไปทางนี้วะไปทางนี้ ไปเซ็นทุ่ม
ไปดูคุปแม่เห็นคุปแล้วใช่ไหม
เออยังเผื่อเจอเป้าหมาย
ไปดูสิ มันไอ้นี่นะสวยดีนะหนูว่าพอมัน renovate ใหม่
เหรอเออแม่ยังไม่เข้าไปเลย
พอมันทำใหม่นะแบบปรับทุกอย่างใหม่หมดเลย
เออ
ข้างในอ่ะแบบ แคชเชียร์เหมือนจะย้ายไปอยู่ข้างหลังจำไม่ได้
อ๋อจริงเหรอ
หนูไม่เห็นมันอยู่ข้างหน้า หนาวเหมือนกันเนี่ย
อืม
ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ประมาณ บ่ายสาม
เออบ่ายสามกว่า
บ่ายสามครับก็เนี่ยอย่างที่เห็นบรรยากาศไม่ค่อยมีแดด
ยังไม่ใช่ไหมบ่ายสามกว่าป่ะ
ใช่ เขาบอกอยู่ว่าเออเหมือนที่ป๊าบอกใช่ไหมปีนี้เป็นปีที่ร้อนที่สุดเพราะว่าเออเพราะว่านี่ไงเนี่ยธันวาคมยังไม่มีหิมะเลย
จริงเหรอ เออใช่จริงๆปกติมันมาแล้วนะ
อืม คือมันอุณหภูมิมันลดลงไงคือไม่ใช่ร้อนแบบหมายความว่ามันมีแดดแต่ว่าหมายถึงว่าอุณหภูมิมันต่ำจนเอ๊ยอุณหภูมิมันสูงจนไม่มีไอ้เนี่ยไม่มีหิมะตก
อ๋อ
อืม
เผื่อเจอเป้าหมายนะ
เฮ้ยพระจันทร์พระจันทร์ <chuckles>
โอ้ไม่ถ่ายแล้วพระจันทร์ไปทางนี้ลูก
เนี่ยพอช่วงคริสต์มาสคนก็สั่งของเยอะก็มารับของ
เออตอนนี้เขายังให้ไปเข้าคิวนะอีกาไม่ให้เข้าเลย
อืม
อ๋อเออเออเขาทำกว้างนะ
เออเนี่ยเห็นไหมเขาปรับใหม่
ไม่ต้องเข้าหรอกลูก
ก็เอา
กลัวเขาไม่ให้ถ่ายไง งั้นเดี๋ยวเราไปร้านเหล้ากัน
อ๋อเขามีระบบให้นี่เองด้วย ให้ตื๊ดเอง
เออ เออปรับใหม่สวย
เฮ้ยแม่ติดเด็ก
ปรับใหม่สวยดี ติดเด็กไม่เป็นไรแป๊บแป๊บมันไม่ได้ไลฟ์ไงลูก
ไม่
เขาบอกไม่ไลฟ์ไม่เป็นไร
ถ้ามันเจอก็เอาหมดนะ
เหรอ
อืมแต่เพียงแต่อย่าให้มันมาเป็นคอนเทนต์หลักเฉยๆถ้าผ่านๆได้
เออ
เพราะถ้ามันติดเด็กอะมันจะปิดคอมเมนต์เนี่ยแม่เคยเห็นอยู่
ไปจนถึงร้านเหล้าแล้วกันเดี๋ยวไปให้เขาดูร้านเหล้า
อืม ถ่ายในร้านเราได้ไหม
ไม่ได้เราแค่นอกๆให้ดูไง
อ๋อ
ว่าเราจะไปตรงนี้แล้วก็หยุดไว้ก่อน อ้าวร้านนี้ปิดแล้วบางร้านเขาปิดเร็วลูกไปดูร้านเหล้าสิเผื่อเราจะพลาด
นั่นสิ
นี่ นั่นร้านแว่น
อืม
นี่ร้านขนม เบอร์เกอร์
เบเกอร์ เบเกอรี่
นี่ร้านยา เดี๋ยวเราจะไปร้านเหล้ากันนะคะ ร้านขายเหล้าร้านขายแอลกอฮอล์
อืม
แอลกอฮอล์ที่มากกว่า 3.5% เขาจะมารวมอยู่ ร้านเหล้าตรงโน้นร้านเดียว ถ้าต่ำกว่า 3.5 ก็ซื้อ ได้ตามร้านค้าทั่วไป
ไปตามร้านค้าทั่วไป
อืม อันนี้ร้านค้าร้านหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปร้านเหล้าก่อน อุ้ยก็ต้องเข้าคิวอีกนั่นน่ะ
อ้าวเหรอ
ตาย เขาไม่ให้เข้าไปแออัดกันนะ